นี่มาเลยว่า
เอางี้ว่าเดี๋ยวเข้าเกริ่นเรื่องให้เพื่อนๆฟังก่อน
อืม
คือนี่คือลุงประดิษฐ์นะครับ เจ้าของรีสอร์ทของบ้านรักฟ้า
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ อันนี้คือประเด็นที่เราแนะนำ
ครับ
เต็นท์เช่า
ครับ อ่า
ราคาแค่300
ครับ
ตัวเราเองเรายังอยากใช้ของดีเลย
อืม
ฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะว่าถ้าเกิดเราให้บริการก็ควรจะใช้ของที่ดีๆให้กับลูกค้าด้วย
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่บ้านสวนรักฟ้านะครับลานกางเต็นท์ที่อยู่บนหุบเขาของจังหวัดสระบุรีโอ้โหผมอยากจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยครับนี่เรามาถึงกันแล้ว บ้านสวนรักฟ้า เพื่อนๆสวยไหมครับข้างใน
โอ้โหสวย
สวยนะ
สวยมาก
เดี๋ยวเพื่อนถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเอาไปลงเพจหน่อย อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะครับเพื่อนๆผมอยากจะบอกว่ามันสวยมากมันตลอดข้างสองข้างทางเลย สวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าข้างในจะสวยขนาดไหน
ครับเข้าไปกันเลย สำหรับค่าบริการที่นี่นะ หัวละ150สำหรับคนที่เอาเต็นท์มานะ สำหรับใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาจะมีให้ บริการให้เช่า2 คนก็300พร้อมชุดเครื่องนอน500ก็มีให้เลือก ถ้าเพื่อนๆเอาชุดเครื่องนอนไปเองก็ประหยัดไป200นะครับแล้วก็จะมีกระท่อมนะเดี๋ยวผมพาไปดู
โอเค
กระท่อมนี้ก็ประมาณ800 บาท
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
เดี๋ยวไปดูข้างในอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นจุดลานกางเต็นท์นะครับที่ติดริมกับลำธารเลย
โอ้ยสวยครับ
บูรากูนนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกเลยว่าทำเลที่เพื่อนจะเลือกนี้จะเอาตรงไหนนี่
ไหนพาไปดูเต็นท์หน่อย
จุดสำคัญเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูเต็นท์ ที่ทางรีสอร์ท
อ่า
บ้านสวนรักฟ้าเนี่ยเขามีให้เช่าในราคา300
โอ้ได้ข่าวว่าเต็นท์เขานี่ยี่ห้อดีเลยนะ
ใช่ใช่เต็นท์เขา
ยี่ห้อดังเลย
ดังเลย นี่นะครับ300
นี่ครับตัวนี้เลย
นี่เลย อันนี้ก็คือราคา300
มีหลายสีให้เลือกเลย
อันนี้คือไม่รวมเครื่องเขาเรียกนะเครื่องห่ม
เครื่องชุดเครื่องนอนเนาะ
ชุดเครื่องนอนถ้าเป็นมีชุดเครื่องนอนก็จะเป็นเพิ่มอีก200เป็น500
ครับ
ก็ประมาณนี้ ยี่ห้อโอเคเลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
ยี่ห้อโอเคเหรอ
ไม่ใช่ยี่ห้อโอเค
นี่ครับ มีเดลดิโดครับ
ก็อยู่ประมาณ
ห้างตัวหินเหรอ ยังไง
5 ดาว
ห้าดาวไก่ย่างเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่วิวที่นี่
เหรอคิดว่าไก่ย่าง
วิวที่นี่บ้านสวนรักฟ้าผมให้5 ดาวนะครับ
อืม
บรรยากาศดีมากเลยหมอกอ่ะสายแคมปิ้งมากที่มาเที่ยวที่นี่นะ
อ่า อืม
คือผมอยากจะเชิญชวนให้มาได้เพราะว่ากลางคืนนี่หลังจากที่ผมสอบถามนักท่องเที่ยวที่เขามาพักค้างคืนที่นี่กันนะครับก็
ครับ
อากาศ ค่อนข้างหนาวลมค่อนข้างแรงด้วยแหละ
อืมเย็น นะ
ใช่เพราะว่ามันอยู่กึ่งบนภูเขาด้วย
อ่า
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาแคมปิ้งที่นี่นะครับ
อืม
สามารถต่อพ่วงไฟฟรีนะครับแล้วก็แต่ที่สำคัญควรที่จะมีความยาวของสายไฟเนี่ย5 เมตร
อืม
เพราะเขาจะมีปลั๊กบริการแต่ละจุดๆมุมของต้นไม้นะครับเพื่อนๆสามารถเสียบได้ฟรี
อืม อ๋อไม่มีให้เช่า
ไม่มีให้เช่า
แล้วก็ห้ามยืมด้วยใช่ไหม
แล้วก็ห้ามยืมด้วย
อืมคือต้องเอามา
ใช่ครับต้องเอามาก็ประมาณนี้ครับผม
อืม ครับ ไอ้หนุ่มมึงทำอะไรเนี่ย มึงเล่นอะไรมึงเนี่ย
นี่นะครับเพื่อนๆผมอยากจะบอกว่าที่นี่น้ำโคตรใสนะครับและอีกอย่างก็คือในน้ำเนี่ยจะเห็นแบบว่าเห็นตัวปลาเลยอ่ะ
อ่า เพื่อนๆที่ใส่แต่รองเท้านะ ลองมาถอดรองเท้าเหยียบหินดู เขาเรียกว่าเป็น นวดเท้าอะ ครับ แต่ถ้าเดินไม่ดีก็จากได้นวดก็จะได้เลือดแทน นะครับแถมกันไปถือว่าเป็นของแถม นี่ครับเห็นตัวปลาเลย นี่เป็นยังไง วิวแบบ โอ้เช้าๆตื่นมาสัก6 โมงเช้าอะไรเงี้ย ฉ่ำเลยอาบน้ำ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะ ใครที่มาไม่ทันเนี่ยรีสอร์ทก็จะปิดประมาณ4 ทุ่มนะ ไม่ประมาณอ่ะ4 ทุ่มก็ปิดรั้วเลยแต่เพื่อนๆสามารถโทรมาบอกเขาได้ จะตี 2ตี 3เนี่ยเขาก็มีคนไปรับอยู่ ครับ ส่วนกลางเสร็จอะตอนเที่ยงก็จะให้เก็บเต็นท์นะ ตอนเที่ยงคือต้องเก็บเต็นท์แต่ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวมาจองต่อเนี่ยก็สามารถอยู่ยาวได้เลย คือแบบว่ากันเองอ่ะแบบแนวครอบครัว อ่า เน้นย้ำนะเก็บตอนเที่ยงนะ ผมว่าสัก9 โมงก็เริ่มเก็บแล้วเพราะว่าแดดมันร้อน เก็บเสร็จก็ไปหานั่งเล่นน้ำอะไรเงี้ยได้อยู่
ที่เราอยากใช้ล่ะ
ใช่
เหมือนที่เราอยากใช้อ่ะ
อืมโห
ครับ
เราก็อยากจะให้เขา
นี่ ครับ
ได้ใช้อย่างนั้นอ่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นที่พึงพอใจของลูกค้า
ใช่
ผมเห็นผมแบบวู้ให้ยี่ห้อนี้มาเลยว่า
เอางี้ว่าเดี๋ยวเข้าเกริ่นเรื่องให้เพื่อนๆฟังก่อน
อืม
คือนี่คือลุงประดิษฐ์นะครับเจ้าของรีสอร์ทของบ้านรักฟ้า
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหน่ารักจังเลยครับ
ครับสวัสดีครับ อันนี้คือประเด็นที่เราแนะนำ
ครับ
อืม
เต็นท์เช่า
ครับ อ่า
ราคาแค่300
ครับ
อ่า
2 คน500พร้อมเครื่องนอน
ออกเครื่องนอน
อ่า
แต่ประเด็นอยู่ที่ K2
โอ้ยี่ห้อดี
นี่เรามาฟังความรู้สึกของคุณลุงประดิษฐ์นะครับว่าทำไมถึงเลือกใช้เต็นท์ที่ดีๆให้ลูกค้า
ครับผม
ได้ใช้กัน
ครับผม
จากความรู้สึกจริงๆของตัวผมเองนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราตัวเราเองเรายังอยากใช้ของดีเลย
ครับ
อืม
ฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกอย่างนั้นแหละว่าถ้าเกิดเราให้บริการก็ควรจะใช้ของที่ดีๆ
โอ
ให้กับลูก้ค้าด้วย
ย
โอ้โ
ครับ
ประทับใจมาก
ห
ส่วนจะดีแค่ไหน
ครับ
มากน้อยอย่างไร
ครับ
ลูกค้าต้องมาสัมผัสเอง
อ่า
ผมไม่สามารถจะบอกว่าดีอย่างนั้น
ครับ
ถูกต้องอย่างนี้
ครับ
ลูกค้ามาสัมผัสเองแล้วจะบอกว่าดีหรือไม่ดีตรงนั้นนะครับ
โอ
ครับ
ที่ผมอยากจะได้
้จริง
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะ
ตอนนี้น้ำยังมีให้เล่นอยู่นะครับ
ครับครับ
น้ำยังมีให้เล่นและกำลังลดลงเรื่อยๆ
โอ้
อืม
นะ
แบบหมดเกลี้ยงเลยช่วงไหนครับลุงครับ
น่าจะหลังปีใหม่ไม่นานนัก
ประมาณ โอ้ช่วงนี้คือ
หลังปีใหม่ไม่นานนักครับผม
ต้องรีบมาเลยนะครับ
ตอนนี้ต้องรีบมาเลยครับ
รีบมา
แต่ถ้าพีคๆเลยครับลุงแบบว่าแบบ
ครับ
แน่นๆเลย
เยอะๆเลย
อืม
เยอะๆเลย
น้ำเยอะๆใช่ไหมก็ประมาณสัก ตุลากลางๆ
อ่า
แต่ว่ามันจะมีสิ่งรบกวนก็คือพายุฝนต้องเสี่ยงกัน
ครับครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะณเวลานี้ไม่เสี่ยงไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะ
ก็มีบ้าง
คือ มันไม่ใช่ฝนแต่มันเป็นลม
โอ้
อ๋ออยู่บน
เป็นลม
ลมแรงเนาะ
เขาอะเนาะ
อ่าเป็นลมเ
ครับ
นักท่องเที่ยวเข้าใจอยู่แหละ
ป็นลม
เข้าใจอยู่เนาะ
อ่า
เราสายแคมปิ้งเราก็ต้องเตรียมความพร้อม
ใช่
อ่าใช่ใช่
อยู่แล้ว
ใช่แต่ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเขาคงจะชอบ
ใช่
ประเภท adventure นะ
ใช
adventure เนาะลุยๆหน่อยครับ
่สไตล์นี้ต้องชอบอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> ต้องมีบ้างต้องมีบ้างครับผม
ครับครับ <laughs> เป็นสีสันของชีวิตไป
นะเป็นอย่างนั้น นะ
โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับลุงครับ ครับ
เป็นลานกางเต็นท์อีกหนึ่ง signature ของจังหวัดสระบุรีที่เพื่อนๆควรที่จะมา
อืม อืม เนาะ
เที่ยวกันให้ได้
ใช่ใช่ยิ่งหน้าหนาวเนาะ
เพราะว่าบรรยากาศที่นี่แบบดีมากๆและอย่างวิวโคตรสวยครับผม
ครับครับ โอ
ค่าบริการไม่แพงเลยครับ
้ ครับ
และอีกอย่างคือไม่ไกลจากตัวกรุงเทพด้วยแหละครับ
อืม
โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงณตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยหนึ่งตู่พาตะลุยมาเจอกันใหม่ EP ต่อไปว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับผม